สีชมพู สีแห่งความสัมพันธ์และชีวิตคู่ ความหมายของสีชมพูหมายถึง ความนุ่มนวล ความอ่อนโยน ความไร้เดียงสา ความอ่อนเยาว์ การดูแลเอาใจใส่ การทะนุถนอม ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จิตใจดี ความหวาน ความบอบบาง นางฟ้า เพศหญิง ความรัก ความเอ็นดู หัวใจ มิตรภาพ เสน่ห์ สุขภาพที่ดี ความอ่อนไหวทางอารมณ์ ความไม่เป็นผู้ใหญ่ พลังของสีชมพูมีพลังในการรักษา โดยเฉพาะกับผู้ที่มีปัญหาทางด้านอารมณ์ สีชมพูช่วยให้จิตใจสงบ ผ่อนคลาย อ่อนโยนขึ้นอีกด้วย สีชมพูช่วยกระตุ้นให้รู้สึกถึงความรักความชื่นชม และความน่าทะนุถนอม สีชมพูจะดึงดูดความอ่อนเยาว์ ความมั่นใจ ความกระปรี้กระเปร่า ความสนุกสนาน ส่วนสีชมพูอ่อนจะดึงดูดความอ่อนหวาน ความสวยงาม ความเสน่หาที่นุ่มนวล ความอ่อนโยน และความรักแบบไม่มีเงื่อนไข เป็นสีที่น่ารักจริงๆเลย